สวัสดีพี่น้องเอฟซีผู้ติดตามฮานอย เมื่อวานนี่ฮานอยก็เดินดีอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตาขุนพารวยเด้อพี่น้องเด้อ ฮานอยเมื่อวานนี่ก็ได้ เข้าสามนอยอยู่พี่น้อง เข้ารูดสามนอยอยู่ บ่มีแตกดอก แต่ว่าได้รูดสามนอย ได้ห้า ได้สี่ ได้สี่รูด เข้าสามนอยได้สี่รูดเนาะพี่น้องเนาะ เอามื้อนี้ก็มาเบิ่งกันต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ เป็นจังใดตัวใดก็ได้ ก่อนสิเบิ่งวันที่ 25 ก็เบิ่งอันที่ผ่านมาก่อน เอาความตัวเก่ามาเว้าสู่กันฟังก่อน มันเป็นตัวใดแน่เนาะพี่น้องเนาะ ฮานอยเฉพาะกิจกะวันที่ 24 มื้อวานนี่ก็จับคู่ 34 69 56 41 วิ่ง 34 กลมเด่น 34 รอง 41 สามตัวกัน 1 134 434 เขารูดสามพี่น้องได้ 36 สี่กับเขาคือกันนะ สี่อยู่หลักร้อย สี่เป็นอยู่หลักร้อยตัวหนึ่ง มาพิเศษ จับคู่ 3 73 06 87 72 วิ่ง 73 กลมเด่น 73 รอง 72 สามตัวกะ 773 273 เขาอยู่พี่น้อง แต่ว่าเขาตัวสำรองพี่น้อง เขาสองอยู่ตัวสำรอง พี่น้องบ่ตัดดอกตี้มันส่งเนาะ ที่มันบ่ตัดดอก บัดนี้ก็มาปกติ ปกติก็จับคู่ 45 40 90 34 วิ่ง 45 กลมเด่น 45 รอง 34 สามตัวกะ 345 445 เขารูดทั้งสี่ทั้งห้าพี่น้อง ได้สองอย่างเลย ของปกติได้ 52 52 กับ 44 ได้สองเด้งเนาะพี่น้องเนาะ มารอบสุดท้ายกะ VIP จับคู่ 67 69 01 วิ่ง 01 14 วิ่ง 67 กลมเด่น 67 รอง 14 สามตัวกะ 167 467 เขารูดพี่น้อง เขารูดหก เขารูดเจ็ดพี่น้อง ได้ 78 ได้สามนอยเนาะ เข้าสามนอยสี่รูดพี่น้อง ผ่านจังซี่ผ่านเนาะ เดินดี พี่น้อง มื้อนี้บัดนี้มาเบิ่งของวันที่ 25 เด้อ บ่เว้าหลายยายห่าง พี่น้องสิถ่าลุ้นละ วันที่ 25 มาแล้ว เปิดแล้วเด้อ บัดนี้เปิดออกมาแล้ว 25 เป็นตัวใด มาเบิ่งกัน มาใส่กันพิจารณาเบิ่ง มักตัวใด คู่ใด มักนอยใด จัด ขัดนอยใดก็ผ่านไปเนาะพี่น้องเนาะ ขัดตัวใดก็ข้ามไป ขัดนอยใดก็ข้ามไป ฮานอยวันที่ 25 เฉพาะกิจ จับคู่ 17 17 01 01 01 17 01 2 17 01 2 27 27 27 29 29 วิ่ง วิ่ง 17 วิ่ง 17 17 วิ่ง สามตัว 217 17 217 917 917 217 สามตัว 917 สามตัว 217 เอาไปจัดการเลยพี่น้องเด้อ เอาไปจัด เอาไปจัด วิ่ง 17 กลมเด่น 17 เจาะรูด รอง 29 เจาะรูด สามตัว น่าติดตามนิดๆ น้อยๆ ไปพี่น้องเอ้ย เคยแตกสามตัวตรงๆ มาแล้วเด้อ เคยเห็นอยู่แม่นวะ สามตัวตรงๆ แตกมาแล้ว ฮานอย ฮานอยเคยแตกสามตัวตรงอยู่นี่ละ อยู่ อันจำบ่ผิดก็อยู่เฉพาะกิจนี่ละพี่น้อง เคยแตกสามตัวตรงๆ นี่ หมานโชคหมานหลายคนอยู่ พิเศษ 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 จับคู่ 19 19 72 มัน 72 ละ 72 72 08 08 34 34 34 08 34 วิ่ง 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 2 วิ่ง 19 มักแต่สิวิ่งตัวผิดอยู่เรื่อย 19 ใจเย็นๆ นะพี่น้องเนาะ ไปเรื่อยๆ มันเขียนผิด 19 วิ่ง สามตัว 319 319 319 แล้วก็ 419 419 319 419 319 สามตัว วิ่ง 19 กลมเด่น 19 รอง 34 เจาะรูด 19 เจาะรูด 34 เจาะรูด 72 08 มันก็เจาะรูดหมดละพี่น้อง มันมานำกัน แต่ว่ามันความเก่งบ่ส่ำเขาซื่อๆ ดอก บางเทื่อก็ไปออกตัวจังซั่นล่ะพี่น้อง แล้วแต่มักเนาะ ดุลพินิจไผดุลพินิจมัน ปกติ ปกติ จับคู่ 85 85 54 54 54 23 23 23 57 57 57 วิ่ง วิ่ง 85 วิ่ง 85 สามตัว 785 785 785 585 เอาไว้พี้แล้วมันจะงามเนาะพี่น้อง ไว้นี่จังบ่อัง 585 585 785 สามตัว สองตัววิ่ง 85 กลมเด่น เจาะรูด 85 วิ่ง ตัวสำรอง เจาะรูด 57 VIP IP VIP จับคู่ 01 01 011 116 16 23 23 81 81 81 วิ่ง วิ่ง 01 01 วิ่ง สามตัว 101 01 101 301 01 301 101 วิ่ง 01 กลมเด่น จอหลุด 01 ร่อง 81 จอหลุด ปู่ขุน พี่น้องเด้อ แคปหน้าจอเด้อบัดนี้เด้อ ของวันที่ 25 ฮานอย เข้าไปดีอยู่ดอกพี่น้อง โดนๆ จังมีหลุดเทื่อหนึ่ง ผู้ใดติดตาม บ่เจ็บบ่จนดอกพี่น้อง ผู้ใดติดตามฮานอยปู่ ฮานอยเฉพาะกิจ จับคู่วันที่ 25 พฤศจิกายน 2566 เฉพาะกิจ 17 01 27 29 วิ่ง 17 กลมเด่น 17 รอง 29 สามตัว 217 917 พิเศษ 19 27 เอ้ย 72 08 34 วิ่ง 19 กลมเด่น 19 รอง 34 สามตัวกะ 319 419 ปกติ 85 54 23 57 วิ่ง 85 กลมเด่น 85 รอง 57 สามตัว 785 585 VIP 01 16 23 81 วิ่ง 01 กลมเด่น 01 รอง 81 สามตัว 101 301 พี่น้องพิจารณาเบิ่งเด้อ คู่ใดมักจัด คู่ใดขัดผ่าน น้อยใดมักกะจัด น้อยใดขัดกะผ่าน ให้พี่น้องผู้ติดตามสู่คู่สู่คน เงินนองทองไหล อย่าขัดเขินเงินทองเด้อพี่น้องเด้อ โชคลาภให้มีกันได้ทุกคู่ทุกคน มีโชคมีหมานกันทุกคู่ทุกคน ผู้เข้ามาติดตาม อย่าเจ็บอย่าจนกัน ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคู่ทุกคน ใกล้ปีใหม่แล้ว ให้ได้ป้ายแดงเด้อพี่น้องเด้อ ให้มีป้ายแดงกันทุกคู่ทุกคน ให้คุณพระรักษา ให้เทวดานำคุ้มครองหมู่เจ้าทุกคู่ทุกคน อยู่สุขสบาย พ้อกันใหม่รอบต่อไป สวัสดี